ผมก็ต้องโฆษณาไม้เลยครับ
เอายกเลยอย่าช้ายกเลยยับยกเลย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 อย่าช้าอย่าช้าอย่าช้ายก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  ครับผมขอบคุณครับ น้ำอย่าเพิ่งไปแกะนะ เดี๋ยวหลวงตาเคาะเสร็จค่อยแกะเอานั่งลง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  นั่งลงกลับมาชิดๆเอายืดตัวตรงๆอย่าก้มตาม
ไปครับอีซูซุครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมา อย่าก้มตามอย่าก้มตาม มองหน้าหลวงตาได้นะพี่จ๋า นั่งลงครับพี่ชาย เอายกเลยครับแม่จ๋ายกเลยครับยกเลย
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
ยกตัวสูงๆเลยยกเลยยกสูงๆเลยยกสูง
ๆเอาลุงมิซูครับหกสามแปดเจ็ดเร็วๆครับเร็วๆด่วนครับด่วนขอบคุณครับ
เอายกขึ้นมายกขึ้นมา นั่งตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มตาม ไม่ต้องก้มตามครับ ยกรอหลวงตาเลยครับยกรอหลวงตาเลย เป็นไง เอายกยกอย่าก้มตาม อย่าก้มตามยกน้ำไปรอหลวงตาเลยครับอย่าช้าอย่าช้าอย่าช้า นี่แข็งแรงแข็งแรง พี่ชายอย่าให้หลวงตารอครับ ยกเลยครับอย่าให้หลวงตารอ เอานั่งตัวตรงๆนั่งตัวตรงๆ จะโดดไม่ต้องจะโดดไม่ต้อง ไม่ก็จะโดดไม่ก็จะโดด เอานั่งตัวตรงๆครับนั่งตัวตรงๆ จับไว้จับซ้อนอย่างนี้ถูกต้องเลยครับแป๊บเดียวยกเลยครับพี่จ๋า ยกถวายหลวงตาเลยสองคนแปะไว้แปะไว้ แป๊บเดียวยกเลยแม่จ๋า ยกถวายหลวงตาไม่ต้องรอ หนักชั่วครู่ครับหนักชั่วครู่ อ่ายกตัวตรงๆอย่าก้มตาม นั่งตรงๆไม่ต้องก้มตามถอดหมวกให้เด็กด้วย ถอดหมวกให้ลูกด้วยนะจ๊ะอยากให้คอหัวต้องถอดหมวกก่อน อ่าถอดแป๊บเดียว ไม่ถอดก็ไม่เออไม่เป็นอ่ายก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  เอานั่งตัวตรงๆอย่าก้มตาม เอานั่งตัวตรงๆอย่าก้มตามถวายน้ำยกน้ำถวายหลวงตาครับ ถวายก็ยกขึ้นมา อย่าก้มต่ำครับพี่อยู่ในเส้นครับอยู่ในเส้นผู้หญิงครับ เอายกขึ้นมายกขึ้นมา ทำตัวตรงๆครับไม่ต้องก้มต่ำ ยืดตรงๆ ไม่ต้องก้มต่ำครับ ชิดเส้นขาวหน่อยครับขึ้นมาเส้นขาวหน่อยไอ้เสมอกันไอ้เสมอกัน นะไอ้เสมอกันเส้นขาวครับ อ่านั่งตัวตรงๆครับ อ่าน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งครับน้ำผึ้ง ยกเลยครับพี่จ๋าถวายหลวงตาอย่าให้รอครับยกน้ำขึ้นมาอย่าก้มตาม ทำตัวยืดยืดทำตัวยืดยืดปิดแมสด้วย ทำตัวยืดยืดตรงๆอย่าก้มต่ำอย่าก้มต่ำ ถวายน้ำยกน้ำยกเลยครับอย่ารออย่ารอ อย่ารออย่ารอ ยกเลยครับยกเลยครับพี่เปิดทางให้หลวงตาด้วยนะครับ เอายกเลยอย่ารอ สองแป๊กซ้อนไว้จับไว้ จับน้ำไปด้วย จับน้ำจับน้ำ เอา นั่งลงลงลงเอากระเป๋าออกเอากระเป๋าออก ยืดตัวตรงๆยกน้ำถวายหลวงตาครับ